สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมก็อยากจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดนะตัว Bitcoin นะอยากจะมาพูดถึงหน่อยว่าสาเหตุอะไรนะที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาอยู่ แล้วก็ดึงอยู่ที่เลเวลประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะวันนี้ผมก็ มีอีกข้อมูลหนึ่งนะที่คิดว่าคงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้ตัวราคา Bitcoin นั้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบหก เค สี่สิบเจ็ด เค อยู่ตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตตัว altcoin ตัว LUNA ด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงอัปเดตตัว Polygon นิดหน่อยนะครับ ก็เริ่มที่ดูค่า Fear and Greed Index นะวันนี้ก็เลเวลอยู่ที่ Extreme Fear นะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับเมื่อวานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะวันนี้ก็ย่อต่ำลงมานะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะข่าวนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูนะสำหรับข่าวตัว Bitcoin นะ ซึ่งภาพรวมตลาดตัว Bitcoin ก็ dominate ตลาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าไม่ได้ต่างจากเมื่อวานเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ total market cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญนะก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานสักเท่าไหร่นักนะครับ ปัจจุบันนี้ราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะ แต่จะมีจะมีตอนนี้ก็คือมี coin ตัวหนึ่งนะที่พุ่งอย่างต่อเนื่องเลยนะในรอบ สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือตัว LUNA นะในเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยทำผลงานได้เยอะถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มีแรงเทขายขึ้นมานิดหน่อยนะเคยทำ all time high ไว้ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดแปดแปด เหรียญนะก็ ห่างจาก all time high เดิมแค่ประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะสำหรับตัว เทอร่านะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ได้ให้ตัว LUNA นั้นเนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นไปอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ total value lock นะที่ไปล็อกบนโปรโตคอลต่างๆที่รันบนตัว Terra Blockchain นะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยตัว total value lock บนตัว blockchain ของตัว LUNA เนี่ยก็แซงตัว Binance Smart Chain ขึ้นไปแล้วนะอยู่อันดับที่สองรองจากตัว Ethereum แล้วนะมีมูลค่าประมาณ สิบเจ็ดจุดสามสี่ billion นะครับซึ่งถ้าเราจะดูในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะในหนึ่งวันใน หนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในเจ็ดวันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็น ตัวบล็อกเชนที่มี total value ไปล็อกในโปรโตคอล DeFi ต่างๆของเขาเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ผมลองไปไล่ดูนะว่า <coughs> มีตัว lending platform หรือว่ามีตัว โปรโตคอลตัวไหนที่ เป็นที่เป็นที่รันบนตัว LUNA Blockchain แล้วก็ ไปมี volume มี <coughs> total value ที่ล็อกเยอะที่สุดนะก็มีตัว Lido นะมีตัว Lido ตัวนี้ที่เขารันบนสามบล็อกเชนเลยนะมีทั้งตัว Ethereum LUNA แล้วก็ตัว Solana นะ ซึ่งตัวนี้ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยมี total value lock นะเพิ่มขึ้นไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือตัว Anchor Protocol นะครับก็ตัวนี้ก็รันบนตัว Terra Blockchain นะใน เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยมี total value ไปล็อกประมาณ ยี่สิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Terra Swap นะอันนี้ใน เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาตั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งใน เจ็ด วันที่ผ่านมานะขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ใน หนึ่ง วันที่ผ่านมาบวกไป สิบ เอ่อ สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งนี้ก็หมายถึงมีคนใช้ตัว Stablecoin ของตัว Terra เนี่ย ยู เอส ดี ที เนี่ย <coughs> เยอะนะครับเยอะนั่นหมายถึงทุกครั้งที่มีการใช้ตัว Stablecoin ที่รันบนตัว Terra Blockchain เนี่ยทุกนั่นก็หมายถึงการ burn นะการที่ตัวโทเค็นตัวตัว coin Luna เนี่ยจะถูก burn นะนั่นก็ทำให้ถูกตัดออกไปจาก supply นะนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ drive ให้ราคาของตัว ตัว Luna เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปอยู่นะ ซึ่งผมลองเข้ามาดูในเว็บไซต์ของตัว Anchor Protocol นะ ปัจจุบันเนี่ยเขามีตัว total total value lock นะที่เป็นตัว ยู เอส ที เนี่ยก็คือเป็น stablecoin ที่รันบนตัว Terra เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าพัน ล้านเหรียญนะ เก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะซึ่งเหตุผลที่มีคนเอาไป lock up ไปล็อกในนี้ไว้เยอะเนี่ยผมคิดว่าเขาให้ผมผลตอบแทนที่เยอะเลยทีเดียวนะถ้าเราจะดูเนี่ยตัว ยู เอส ที หรือว่า Terra ยู เอส ดี เนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ สิบเก้าจุด ห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถ้าเกิดเราเอาตัว Stablecoin ไปฝากไว้นะ ก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ผลตอบแทนค่อนข้างจะ ล่อตาล่อใจเลยทีเดียวนะก็คงมีคนเอาตัว Stablecoin เนี่ย อาจจะขายอาจจะขายตัว coin บางตัวนะเป็น Stablecoin แล้วก็ convert เป็นตัว Stablecoin ที่รันบนตัว Terra แล้วก็เอาไป ฝากใน ตัว Anchor Protocol นะก็ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่รันบนตัว Terra Blockchain นะนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ที่ผมคิดว่าทำให้ตัว Terra ตัว Luna เนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นไปอยู่นะ แล้วก็ถ้าเราจะจะดูข้อมูล on chain ของตัว Terra เนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราสักแป๊บนึงนะ ซึ่งถ้าเราจะดูเราจะสังเกตว่าเส้นสี ส้มข้างบนเนี่ยฮะเป็นตัว supply นะของตัว Luna นะก็ลดลงมานะจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเทรนย่อต่ำลงมานะแล้วก็ถ้าเราจะดูตัว supply chain เนี่ยติดลบตลอดนะติดลบนั่นหมายถึงมีการ burn ตัว Luna มีการ burn ตัว Luna นะติดลบตลอดนะ บางคนอาจจะมีคำถามว่าติดลบตลอดอย่างนี้ตัว Luna จะกลายเป็นศูนย์เลยหรือเปล่านะจริงๆไม่กลายเป็นศูนย์นะเพราะว่า จริงๆตัว mechanism ของตัว Terra Luna เนี่ยเขาไม่มี maximum supply นะไม่มี maximum supply ดังนั้นเนี่ย ก็ จะมีการที่จะมีการมิ้นตัว coin LUNA ออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดมีการใช้ตัว stable coin เยอะเนี่ย ก็ตัว LUNA ก็จะถูก burn ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าตัว LUNA นั้นเป็นตัวที่ back ตัว stable coin ในใน ในตัว mechanism ของเขาอยู่นะเขา Ping Chain ของเขาเนี่ยออกมาตอนแรกคือเป็นเหมือน stable coin maker นะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการใช้ตัว ยู เอส ที นะก็คือเป็น Terra ยู เอส ดี เนี่ย บนเอ่อ Terra Ecosystem เนี่ยตัว LUNA ก็จะถูก burn นะนั่นก็เป็นตัวที่ได้ให้ตัว LUNA พุ่งสูงขึ้นไปนะ ก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เข้าซื้อ LUNA ตั้งแต่ประมาณปลายปี ต้นปีนะศึกษามาช่วงปลายปีที่แล้วนะแล้วก็เข้าซื้อจริงๆเนี่ยประมาณช่วงต้นปีนี้นะที่ผ่านมานะ แล้วก็ก็เข้าใจก็ติดดอยอยู่พักหนึ่งนะก็ติดดอยอยู่ประมาณช่วงนี้นะที่มันย่อตรงนี้นะ ติดดอยผมติดดอยอยู่ประมาณ เกือบสามเดือนนะเกือบสามเดือนแต่ว่า ก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่าเราเชื่อว่าดูจาก fundamental ต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่า มันมีอนาคตตัวนี้มันมีค่อนข้างมีอนาคตนะดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ profit มานะจากการที่ทนติดดอยตรงนี้มานะอันนี้ก็ผมแค่อยากจะแสดงให้เห็นเฉยๆนะว่าโปรเจกต์ไหนนะที่เรา เชื่อใน fundamental และเชื่อใน founder ของโปรเจกต์เชื่อในทีมงานเนี่ย เราศึกษามาดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราก็ควรจะโฮนะควรจะโฮยกตัวอย่างเช่นตัว Cardano นะบางคนอาจจะหมดหวังกับตัว Cardano หรืออาจจะ ถือรอ โฮไม่ได้นะถือนานไม่ได้นะอาจจะทนรอไม่ได้ดังนั้นก็อาจจะขายออกไปรอไม่ได้นะก็ก็จะพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะถ้าเกิดใครที่ถือรอได้ก็ดูตัว LUNA เป็นตัวอย่างนะจริงๆ LUNA ก็ จริงๆเมื่อประมาณต้นปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเหรียญนะห้าเหรียญปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเหรียญนะก็ขึ้นมาประมาณ ลองวัดดูนะถ้าช่วงต้นปีที่ผ่านมา ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือประมาณสิบสามเท่านะนี่ก็เป็น reward นะสำหรับคนที่เป็นรางวัลนะสำหรับคนที่ สามารถที่จะโฮได้นะกับโปรเจกต์ที่เราศึกษา fundamental มาค่อนข้างดีนะ อันนี้ส่วน <coughs> ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นแผนที่ผมจะขายออกนะผมจะ ดี ซี เอ ขายออกในแต่ละเลเวลต่างๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเคยพูดไปใน คลิปที่ทำให้เฉพาะสมาชิกเหมือนกันนะกับในได้หลาย coin นะไม่ว่าจะเป็นตัว ADA VeChain Polkadot Solana นะ Avalanche นะ ก็มีวิเคราะห์กันไปว่าจุดที่เราควรจะขายออกเนี่ยควรจะขายออกที่จุดไหนบ้างนะ นี่ก็ใครที่สนใจก็ สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง Bitcoin ลงทุนบอยแล้วก็สามารถไปดูเลเวลต่างๆตรงนี้ได้นะสำหรับที่มาของแต่ละของเลเวลต่างๆตรงนี้เนี่ยผมก็ได้พูดไปในคลิปนั้นด้วยเหมือนกันนะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะ โอเคนั่นก็เป็นตัว LUNA นะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะ อ่าอีกข่าวหนึ่งนะก็ตัว Uniswap นะตัว Uniswap นะก็ จะ launch ตัว Uniswap เวอร์ชันที่ สาม ออกมานะ โดยจะ deploy บนตัว Polygon Blockchain นะ Polygon Network นะ ซึ่งเป็น Layer ทู ของตัว Ethereum นั่นเองนะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ตัว Uniswap วี ทรี เนี่ยก็จะมีค่า transaction ที่ถูกลงนะ แล้วก็เร็วขึ้นนะ เพราะว่าไปรันบนตัว Polygon นะ ซึ่ง ดูราคาของตัว Polygon นะ ตัว Matic นะก็ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ย่อต่ำมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เคยทำ all time high ไว้ที่ สองจุดหกห้า นะ ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็ย่อต่ำอย่างย่อจาก all time high เดิมมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า Polygon เนี่ยผมคิดว่ายังไปต่อได้อีกอีกเยอะนะ แล้วก็ มีอนาคตได้อีกเยอะเลยนะสำหรับตัว Polygon นะครับ โอเค นั่นก็เป็นตัว altcoin นะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะ ก็พูดถึงตัว LUNA แล้วก็ ตัว Polygon นะครับสำหรับ ตัวข่าวต่างๆของตัว Bitcoin นะ อย่างที่บอก Bitcoin ปัจจุบันเนี่ยตัว Fear and Greed Index ก็ย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานนะ ซึ่ง <coughs> ข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่า drive ให้ตัว ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาก็คือ มี Exchange ตัวหนึ่งนะ ชื่อว่าหัวเว่ย Global นะ ก็จะออกจาก จีนนะ ก็จะเป็น Exchange ที่จะถอนตัวออกจากจีนภายในเดือนนี้แล้วนะ เดือนธันวานะ ซึ่ง ถ้าจะดูข้อมูล on chain เนี่ย เราก็จะสังเกตว่า ตั้งแต่ช่วง อันนี้เขาวัดตั้งแต่ช่วง halving ในแต่ละรอบนะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ในรอบประมาณ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวราคา Bitcoin นั้นก็ย่อต่ำลงมาตลอดนะ แล้วก็มี แรงขายแล้วก็มีแรงมี support นะที่ strong อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ ซึ่ง ทางคนนี้เขาก็ทวิตออกมานะ บอกว่าสาเหตุหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของตัวหัวเว่ยนะที่จะ หยุดนะการให้เทรดนะที่จีนนะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ คนจีนหรือว่าเอเชียเนี่ยก็มีแรงขายเยอะนะทางฝั่งเอเชียนะ เพราะถ้าเราจะดูข้อมูล on-chain เนี่ยจะสังเกตว่าการซื้อของ Bitcoin เนี่ยในตลาดเอเชียเนี่ยเป็นสีแดงนะก็คือมีแรงขายเยอะนะ แต่ว่า ถ้าเราจะดูในฝั่งยุโรปนะแล้วก็ ในฝั่งอเมริกานะ มีแรงซื้อมีแรงกลับเข้าซื้อนะ แล้วก็ ยุโรปเองเนี่ย ก็เขียวนะก็มีแรงกลับเข้าซื้อนะ ดังนั้น จะพูดถึงก็เหมือนกับฝั่งเอเชียนะกลัวอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ขายออกไปนะแล้วก็ ฝั่งฝรั่งนะทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็กลับเข้าซื้อนะ เดี๋ยวนั้นก็เป็นเป็นข้อมูลนะที่ที่ผม อยากจะมาลองวิเคราะห์แล้วก็ให้เหตุผลดูนะว่ามันเกิดจากอะไรนะที่เราเห็นราคา Bitcoin มัน sideway sideway อยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกคงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะก็คงไม่ใช่ทั้งหมดนะอีกสาเหตุอื่นก็คงจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเงิน ของอเมริกานะที่เพิ่งประกาศเรื่องของนโยบาย คิว อี ออกมานะแล้วก็เรื่องของ โควิดข่าวโควิดต่างๆด้วยนะแต่ว่าถ้าเราจะดูข้อมูล on chain ต่างๆประกอบกันแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าตัว balance ของ Bitcoin ในทุกๆ exchange เนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยมัน ย่อต่ำลงมานะครับ <coughs> ย่อต่ำลงมาตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว indicator อื่นประกอบกันด้วยเนี่ย ตัว pull multiple นะครับจะสังเกตว่าตัว pull multiple เนี่ยยังอยู่ในเลเวลที่ยังไม่อยู่ในจุดที่ top นะเราจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ราคา Bitcoin top cycle นั้นทั้งปี สองพันสิบสาม แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยตัว pull multiple เนี่ยจะอยู่ในโซนสีแดงนะจะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ใกล้เลยนะเราไม่ใกล้โซนสีแดงเลยนั่นก็เป็น อีก indicator หนึ่งที่โชว์ให้เราเห็นว่า Bitcoin ยังไม่ top นะถ้า Bit แล้วก็ถ้า Bitcoin ยังไม่ top ตัว Altcoin ก็ยังไม่ top เช่นกันนะครับ โอเคนั่นคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น supporter ช่องนะเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะเมื่อวานผมก็พูดถึงตัว altcoin นะที่แนะนำ altcoin ตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจแล้วก็มีการ ประเมินราคาด้วยนะว่า cycle เนี่ยผมคิดว่าตัว altcoin ตัวนี้จะจบไปจบที่เท่าไหร่นะ โอเควันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ